เฮ้ย ตอนแรกว่าจะกดขำๆมีการดาวน์โหลดขึ้นว่ะ และโหลดช้าด้วยนะ เฮ้ย เอาจริงดิ เงินเหลืออยู่ ห้าพัน กว่าเพชร แบบกดขำๆอ่ะ มันเกิดการดาวน์โหลดขึ้นแล้วโหลดโคตรช้า สองตัวทีวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูอย่างดีใจเลย นี่แหละ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหลุง สองตัว ขอสองตัว โบะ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 โอ้ย ตัวเดียว โอ้ยังยังดี ขอจิกะแล้วกันนะ ตัวไหนอะ โอ้ หลุดเลทอะ โอ้โห เออ หลุดเลทอะ อันใช่ไหม
こんな世界にもまだまだ学びは満ちている。
โอ้โห อันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ได้รางวัลที่สองด้วย อยากได้จิกะคริสต์มาสอะ อืม ไม่ออกแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรวันนี้ จิกะคริสต์มาสอะ ฮัลโหล สักพันห้านี่หมดตูดเลยนะ ไม่มีเก็บไว้ตู้ต่อไปเลยนะ เอา อีกที อีกทีนึงไม่โหลดแล้วเฮ้ย โคตรมหาจะซวยแล้วกู ก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับคลิปนี้ เมื่อกี้กดอัดไม่ทันตอนแรกๆอ่ะ โดนไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าได้สามดาวมาตัวหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ อ่า รับชมจนจบเนาะ คลิปนี้คือแบบเหมือนเดิมเลยว่าจะมา คือแบบต้องไปหาเพชรอีกแล้วอ่ะ อืม ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ อ่า บ๊ายบาย